เบิ่งลูกมันเหี่ยว เบิ่งลูกมันเหี่ยวมันดูแลลูกมันมันทำความสะอาดเอ้ยมันก็มีความเป็นพ่ออยู่ตัวนี้
มันจะมากินแล้ว
ลูกฉี่ทำไง กูหมอบอยู่หม้องนี้ล่ะ ให้ยายเมี้ยนล่ะกูขี้คร้านเมี้ยนกูขี้เดียด อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แบงกูรอว่าแบง เต้าเต้า กูรอว่าแบงกูว่ากูเติมหนึ่งไงล่ะ ไปเอาไปเอาลูกเข้าไปเอาลูกเข้านอนไป เต้า หนาแม่ยัง ทำได้มันดีๆหน่อยขอร้อง ทำได้มันดีๆเอาเจ้า กูว่ากูเบื่อลูกกูว่า มึงก็กูอีก
ลงขวดนี้ให้หมดก่อน
เต้าลูกเดินแล้วเนี่ยเต้าเดินลูกเดินไปหานะเต้าลูกเดินแล้วน่ะไปหาน่ะ มึงลูกแม่น่ะเออ นั่นมันเหี่ยวแตกแล้วบ่นะ ฉีกแล้วแม่เหี่ยวอีกแล้วแม่
จะได้ตายดีได้เลย
นายงเมียนขี่เมียนเหี่ยว
เรื่องก่อนเรื่องเนี่ยเอาลงไป
กูคือเบื่อลูกกูแท้วะ อืมขี้แตกบ่เนี่ยเอา บักฮามเอ้ย จะแตกแล้วก็ขี้แตก
ไม่สวยไปเมียน
อย่ามาใกล้กูกูขี้เดียดอย่ามายุ่งเด้อให้ยายเมียนเอาเด้ออย่ามายุ่งกับกู กูรังเกียจคัก โอ้ยอย่ามาใกล้กูเด้อลูกกูก็สร้างนะกูบ่เลียขี้ฮอดขี้เด้กูบ่ได้ มักปานนั้นเด้ขี้
ผ้ายังไม่แห้งยังไม่ได้เอาเข้ากรงนะคะ
อย่ามาย่างอยู่นี่ บักหลานพ่อก็ว่าอั่น พ่อก็ฮักลูกอยู่เด้แต่ว่าอันเลียขี้นี่พ่อก็บ่เอาเด้ อันแม่มึงอะเมี้ยนขี้เมี้ยนเหี่ยวเลียขี้อยู่แต่ว่าอันเลียขี้นี่พ่อบ่เอาเด้ ก็ฮักอยู่ลูกอะ แต่ว่าเลียขี้นี่พ่อก็บ่เอาคือกันล่ะว่าพ่อก็ขี้เดียดคือกันเด้ลูกก็ลูกเถอะเว้ย ได้แต่แนมล่ะไป อย่าฮ้องแหมล่ะ ไปพู้นโอ้ยกูคือเบื่อลูกกูแท้น้อ
อ่าพอแล้ว
เอา บ่สนใจกันดอกทำท่าก่อน บ่อยากเมี้ยนขี้พู้นน่ะ
แย่งเอาเบิ่งว่าเอาออกจากปากเลยพ่อย่อบอก
บ่ต้องมาหากูเด้อ
กินเยอะขี้เยอะเยี่ยวเยอะ
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า
อืม
<laughs> อย่ามาเอิ้นกู กูเซ็งลูกแรงตอนนี้ ขี้บ่รู้จักหม้องเหี่ยวบ่รู้จักหม้องเอ้อบักปอบ มันเกิดเป็นลูกกูคักเนาะ นั่น นี่ยายเมี้ยนบัดนี้
กินบ่เจ้า
โอ้ยยายอิหยังกับแม่เอาใส่ปากนู่นล่ะ ขี้ขี้ลูกมันขี้ลูกไอ้มันดมมันล่ะ
เจ้า จ้า
โอ้ยอย่ายาย อันลูกก็ฮักอยู่ยายแต่ว่าขี้ข่อยบ่เลียเด้เอีย
หนีเลย
ข่อยขี้เดียดยายกันว่าลูกก็ลูกก็คักอยู่แอะแอะ
สะอาด
ขมคอ เหี้ยเปลี่ยนหม้องนอนก่อนดอก
เป็นหมาที่สะอาด
อันบักหลาอันพ่อก็ฮักบักหลาอยู่เด้อแต่ว่า อันขี้นี่พ่อก็ดมบ่ไหวดอกพ่อบ่มักขี้ดอก บ่ต้องมาฮ้องดอกเอิ้นหาแม่มึงพู้นน่ะ คันว่าเรื่องขี้นี่พ่อบ่ได้มักปานใดดอกฮักก็ฮักอยู่แต่ว่าขี้บ่ต้องย่างมาทางนี้บ่ต้องย่างมาทางนี้ เออ ขี้ใส่กูอีก
เดี๋ยวยายจะให้นอนละ
พ่อก็ฮักมึงอยู่แต่ว่ามึงอย่าย่างมาหาพ่อดู๋หลาย อ้ายอยากนอนเว้ย พ่อบ่สนใจมึงแล้วไปไกลไกลเด้อไปไกลไกลเด้อ มาหาขี้อยู่นี่เด้อ ไปเด้อพ่อสูนเด้อ มาหาขี้ใส่พ่อมึงไปไง ก็ลูกคือเก่าหั้นล่ะว่ะเว้าแล้วก็เดะ เอาเซาเครียดละเอานอนก่อนดอก แล้วแต่มึงโลด เอ้าไอ้สีขาวติดพ่อกวนพ่อได้ปะเนี่ย ไปไกลไกลเด้อไปไกลไกลเด้อ อารมณ์บ่ดีคือหน้าตาเด้อบ่ต้องมากวนเด้ขี้ใส่กูบ่พอแล้วยังมากวนกูอีก ขี้ใส่พื้นบ่พอยังมาขี้ใส่ใจพ่อเด้ มันกวนพ่อมัน มันกวนพ่อมัน <laughs> ไปละ บ๊ายบาย